สวัสดีวัยรุ่นยุค 90 นะฮะฟ้าใสไรเดอร์นะครับ แล้วก็ วัยรุ่นยุค 90 นะฮะฝากติดตาม ทั้ง 2 ช่องด้วยนะครับ วัยรุ่นยุค 90 กับฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ โอ้โห อยากจะบอกว่า ใครมีเงินนะ ใครมีเงินนะครับ เหมาเหมาเลยฮะ อากิล่า คาจิว่าลีโอ ทักซิโด นีออน แรปเตอร์ RC นะฮะเหมาเหมาเลยครับ ทั้งหมดนี่คือ ใครที่สนใจนะ ยกเลยครับ 350,000ครับ ทั้งหมดนี่เลยฮะ ขายเหมานะครับ ไม่ขายแยกนะฮะ RC ก็ตัวนี้ก็เป็น RC Love นะครับ โอ้โห RC Love Raptor สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยครับ Leo นี่ก็โอ้โหเป็น Leo SE แท้ๆนะครับ ปลายท่อ PDK ครับ เอาไปติดเครื่องเอาเองฮะ 350,000ครับ ยกหมดนี่เลยฮะ โอ้ อันนี้ก็ Raptor นะ สภาพก็ยังดีๆอยู่แต่ว่าจอดยางแบนนะ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดหมดเลย อันนี้ก็นีออนนะครับ ทักซิโด โอ้ นี่จอดน้ำมันไหลไส้แตกอยู่ตรงนี้นะ <laughs> อ่ะ ใครที่พอมีเงินครับ 350,000ครับ ยกเลยฮะ มายกไปได้เลยครับ อากิล่านะฮะ ตัวนี้ผมชอบมากเลย จะเหมาดีไหมเนี่ย ถ้าจะเหมาเนี่ย ถ้าหมดนี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 350,000ก็ตีไปคันละ 30,000ผมว่าซื้อได้นะ 30,000 กว่าๆนี่ผมว่าซื้อได้เลย แต่ว่าต้องซื้อยกนะครับ 30,000 กว่าบาทนี่ก็คะๆกันไป แล้วแต่สภาพเลยครับ แต่ว่ารถนี่ต้องเอาไปไล่เอาเองนะครับ โอ้คาจิว่า125คันนี้ก็ ใส่ท่อสูตรมาแล้วนะครับ จากสำนักไหนไม่แน่ใจนะครับ อากิล่าก็แบบสวยๆเลย แต่อย่างที่บอกไปทุกคันสตาร์ทไม่ติด รถจอดนานครับ ใครที่สนใจนะ 350,000ครับ ยกเลยฮะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย 3 คันนี้ก็โอ้โหหล่อๆเลยครับ Leo ตัวนี้ก็เป็น Leo Star SSR นะฮะ120 cc 6 เกียร์ คาจิว่าคันนี้ก็ 125 นะครับ ตัวแรงกระเทยมีวาวครับ อากิล่าอันนั้นก็ 120 เหมือนกันครับ 3 คันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นตัวแรงกระเทยยุค 90 ตัวแรงเลย นะ แล้วก็มาฝั่งนี้จะเป็น 115 cc ทักซิโด 5 เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นล้อซี่ ส่วนตัวนี้เป็นล้อแม็ก นีออนก็จะเป็นรถแบบ รถแม่บ้าน อ๋อแล้วก็แรปเตอร์นะครับ แล้วก็ลีโอคันนู้นก็ 120 cc 6 เกียร์ ใครที่พอจะมีเงินนะฮะ มาเหมาเอาหน่อยนะครับ 350,000 ครับ ไม่ขายแยกนะครับ สภาพแต่ละคันก็ ผมว่าได้นะ ซื้อได้เลยครับ แต่ว่าถ้าจะซื้อก็เหมานะฮะ เหมาหมดนี่เลย 350,000 ครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมันหายาก โอ้โห สภาพนะครับ เอาไปติดเอาเองนะฮะ โอ้โห สภาพแต่ละคันนะครับ ผมว่าก็ยังสวยอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าต้องไปไล่เอานะ เนี่ยวัยรุ่นยุค 90 ครับ กระเทยยุค 90 นี่ฮะ ในยุคนี้นี่ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าใครพอที่จะมีทุนเนี่ยผมว่านะ แหมมันเป็นรถที่น่าเก็บมากๆเลยแต่ละคันเนี่ย แล้วก็แถมคันนี้ไปด้วยนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้ก็ เหลือแต่โครงนะฮะนีออน แต่ละคันนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เอกลักษณ์ความ เป็นรถ2จังหวะนะครับอันนี้สตาร์ทเท้านะ ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่าเป็นสตาร์ทมือ แต่แรปเตอร์นี่5เกียร์นะครับ รถน่าจะประมาณ110 ซีซีนะครับ แรปเตอร์ S ตัว110 110แล้วก็5เกียร์นะครับ แต่ว่า Leo 120 6เกียร์ โอเค ใครพอจะมีเงิน มาเหมาไปหน่อยครับ 350,000 นะครับ 10 คันนะ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ วัยรุ่นยุค 90 ครับ โดยเฉพาะไอ้3คันนี้นี่ อยากจะแยกเหลือเกิน อยากจะแยกซื้อเลย โอ้โห อากิล่านี่แบบ ผมชอบมากเลยนะ อันนี้เป็นโฉมใหม่นะครับของอากิล่านะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสติงเกอร์ มันได้อารมณ์แบบยุค 90 มากเลย คาชิว่านี่ก็โอ้โหกระเทยแบบบิ๊กใหญ่เลย โอ้สามคันนี้น่ายกมากน่าเก็บมาก เนี่ยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับกับช่องวัยรุ่นยุค 90 นะครับ พร้อมยกฮะพร้อมยกถ้ามีเงินนะครับ